คนครับเราอยู่ที่ Warila Hotel ทุกคนกำลังจะกินนี่ค่ะ นะครับ เต้าหู้น้ำเต้าหู้นะครับเต่าเจียจุ้ยซึ่งจะอยู่ติดกับเจ๊จือ กุยช่ายทอดเดี๋ยวเราจะกินโชว์ค่ะทุกคน ตรงนี้เลยระเบียงโรงแรมสวยๆอย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคนดูให้จบนะ นี่ค่ะจะเป็นเมนูแบบอันนี้ราหูอมเมฆจะเป็นแบบแนวฮาดำงาดำแล้วก็จะมีเม็ดบงเม็ดบัวเต้าหวยใส่ลงไปเนาะทุกคนเนาะ จริงๆเมนูเยอะมากยังอยู่ในตู้เย็นนะเราต้องกินทีละอย่างทุกคนกินจริงค่ะไม่ได้กินโชว์อย่างเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ติดกันเลยอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเปาโลเนี่ยออกไปเห็นไหมโรงพยาบาลเปาโลกับ Warila โฮเทลเนี่ย โรงแรมอยู่ข้างหน้าเลยทำเลทองมากทุกคนเดี๋ยวเราจะกินโชว์นะครับ เม็ดบัวนี่ฮะ มีเม็ดบัวด้วยนะฮะถั่วแดง คือร้านเต่าเจียจุยเขาจะมีเมนูหนุมานคลุกฝุ่นบัวลงบัวลอยเต้าฮวยเฉาก๊วยเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วก็หน้าตาดีอร่อยมากอันนี้ไม่ได้อวยนะอะไรไม่ดีจริงเราก็จะไม่พูดนะมันจะรู้สึกถึงความไม่จริงใจทั้งช่องนี้เนี่ยทุกคนจะต้องเข้ามาดูนะว่าเราไปที่ไหนไปกินที่ไหนนะฮะดูสินี่งาดำนะทุกคนเทเราใช้กระปุกแบบนี้จริงๆเนี่ยภาชนะที่ใส่เสิร์ฟในร้านเนี่ยจะสวยงามมากเป็นแบบเป็นคอนเทนเนอร์ที่ทำด้วยไม้อลังการแบบฟังดูแล้วอาจจะนึกภาพไม่ออกต้องมาเองนะฮะทุกคน เม็ดบัวที่ไหนบางคนบอกแปะก๊วยอันเนี้ยแปะก๊วยมีต้นกำเนิดจากตะวันออกของจีนนะแปะก๊วยตอนหลังญี่ปุ่นก็ไปปลูกแพร่หลายในเกาหลีทุกคนนี่ฮะ แปะก๊วยใบมันเหมือนใบพัดทุกคนเคยเห็นไหมอร่อยมาก ชื่นใจทุกคนงาดำนี่คือราหูอมเมฆนะ ใครจะไปทานอนุมานคลุกฝุ่นเฉากงเฉาก๊วยอะไรบัวลงบัวลอยแบบโอ้โหไส้นะฮะอร่อยมากเข้มข้นมาก อย่างที่บอกว่าน้ำเต้าหู้มีประโยชน์ถูกไหมทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งยังไม่พอโลหิตไหลเวียนป้องกันมะเร็งแล้วก็หัวใจบำรุงหัวใจด้วยนะฮะลดคอเลสเตอรอลดีมากๆนะฮะน้ำเต้าหู้เต้าหวยนี่ดีมากนี่เป็นแนวแบบเต้าหวยอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะ แปะก๊วย ถั่วแดงโปรตีนสูงนะฮะแปะก๊วยเนี่ยเดี๋ยวนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แต่เขาปลูกกันตามสวนสาธารณะที่ออสเตรเลียที่จีนอเมริกาก็มีนะต้นแปะก๊วยใบมันสวยทุกคน นะไปปลูกในยุโรปกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ มีประโยชน์มากนะฮะสรรพคุณของแปะก๊วยแสดงว่าเมนูนี่ฮะนะฮะเต่าเจียจุยเนี่ยสุดยอดเดี๋ยวเรามากินนี้กันด้วยนะฮะทุกคน นะฮะ chive อันนี้เขาเรียกว่า chive ก็คือกุยช่ายภาษาอังกฤษเรียกว่า chive นะฮะ หอมชื่นใจ ดูบรรยากาศรอบข้างบ้างทุกคนเอาแต่กินนะฮะนี่ฮะมีเป็ดวาแล้วก็เขาจะไปปล่อยในสระข้างหน้าสวยมากโรงแรม Warila จะมีเนี่ยเสน่ห์จะอยู่ที่ฝูงเป็ดเห็นไหมฮะน่ารักมากมีอยู่6ตัวทุกคน เนี่ยบรรยากาศยามเย็นสามารถลงมานั่งได้สวนนะใช้พื้นที่ได้หมดเลยทุกคนนะครับโรงแรมเลิศมากอยากให้โลกรู้ว่าทุกคนต้องมานะปากน้ำเนี่ยบ้านที่นี่เขาเรียกว่าอะไรบางเมืองใช่ไหมแถวตรงเนี้ยฮะเส้นศรีนครินทร์อยู่ข้างหน้าไปซีคอนได้ไปหอคอยปากน้ำได้ทุกคนแล้วก็ข้ามฝั่งไปจากตลาดปากน้ำก็ไปพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ตรงนั้นนะหาไปง่ายมากทุกคนตรงแถวศาลากลางเขาจะมีงานปีนี้3พฤศจิกาถึง14นะ12วัน12คืนเขาจะมีงานประจำปีทุกคน วางแผนเอาไว้เลยงานใหญ่มากทุกคนจริงๆเต้าหวยเนี่ยกินกับต้องนมสดถูกไหม เรามาใส่กับอย่างนี้ก็เก๋ไก๋เหมือนกันนะฮะมาที่แปะก๊วยต่อทุกคนรู้สรรพคุณถั่วแดงดีนะแปะก๊วยนี่ทุกคนมันจะต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งทุกคนเนี่ยมาหากินได้เป็นสาขาแรกสาขาเดียวที่ปังมากที่ปากน้ำตรงแถวเนี่ยฮะโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการสาขาสมุทรปราการโรงพยาบาลเปาโลยับยั้งการเกาะของเกล็ดเลือดด้วยเขาบอกนะอันนี้ต้องแบบโอ้โหใช้วิชาการขนาดนั้นเลยเนาะเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตอะไรประมาณนี้คือพูดง่ายๆกินแล้วดีทุกคนนะฮะกินแล้วดียับยั้งการเกิดพวกอะไรอะ นู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยทำให้บำรุงสมองด้วยนะทุกคนทำให้เลือดเราไปหล่อเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะกินแปะก๊วยเนี่ย อร่อยมากหอมชื่นใจค่ะหนุมานคลุกฝุ่น ทุกคนนี่เต่าเจียจุ้ยนะฮะเห็นไหมมองเห็นไหมทุกคน มองเห็นไหมอ่ะมันย้อนแสงไหมทุกคนจ๋า เนี่ยสามารถเสิร์ชหาได้เลยทุกคนนะเขาจะมีเมนูเราก็คลิกไปที่เมนูไหมอ่ะ ไหนลงเมนูหรือยังทุกคนเป็นน้ำเต้าหู้เนี่ยฮะ ร้านเขาปังมากเลยนะ ชอบมากแปะก๊วยเรามากินแปะก๊วยก่อนเดี๋ยวมันจะหายเย็นนะฮะมันจะเป็นไหลเวียนโลหิตทำให้ บำรุงสมรรถภาพทางเพศด้วยนะทุกคนนอกจากจะป้องกันมะเร็งไหลเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โรงแรมนี้เลิศมากมีต่างชาติมาพักอยู่เห็นไหมฮะ ลูกค้า นักท่องเที่ยวนักเดินทางเนี่ย เขาจะชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ มีความเป็นส่วนตัวบริการ take care ดูแลแต่ก็มีความเป็นส่วนตัวทุกคนสะดวกสบายจะไปบางปูก็ใกล้เมืองโบราณก็ไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวไปกินติดมันดีไหมทุกคนกำลังตัดสินใจอยู่ อร่อยมาก นี่นะครับทุกคนร้าน ดูเมนูก็เนี่ยภาชนะที่เรากินที่ร้านจะเป็นแบบทุกคนเห็นชัดไหมฮะถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยอาจจะย้อนแสงทุกคนเนี่ยฮะ เมนูอลังการมากทุกคนครับ เปิดดูได้เลยฮะหาใน Google เต่าเจียจุ้ยทุกคนตรงหน้าเปาโลสมุทรปราการอร่อยมากทุกคน สุดยอดนะโชคดีมากเลยเป็นเมนูของแบบเขาเรียกว่าคนที่โชคดีนะ ฮะถึงจะได้มาเจอได้เนี่ย งั้นเราต้องทำความดีด้วยการบอกต่อนะฮะทุกคนอะไรดีๆต้องบอกต่อฮะ รสมาก นะชอบไหมแปะก๊วยใครชอบแปะก๊วยกินกับเต้าหงเต้าหวยเต้าหู้งาดำอย่างเงี้ยเพราะแปะก๊วยเขาให้สายตาดีด้วยนะทุกคนเอามาดูกินที่กุยช่ายกุยช่ายก็มีประโยชน์ทุกคน chive เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า chive มีกุยช่ายขาวกุยช่ายเขียวแต่ว่ามันเหมือนกันนะกุยช่ายขาวก็เอาแค่เอาอะไรไปครอบเอาไว้มันจะได้เป็นสีขาวไงเอามาผัดตับหมูอร่อยแต่นี้ดูสิเนื้อบางๆนี่คือร้านเจ๊จุยอยู่ติดกันเลยค่ะ 2 in 1 เลยนะคะคลิปนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนเนี่ยบางมากมีทั้งแบบทอดแบบนึ่งแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่ค่ะแบบหน่อไม้ก็มีแบบไส้กุ้งไส้เนี่ยทุกคนโอ้ยสารพัดไส้เลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรากินกันนะน้ำจิ้มเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะตัวนางเอกทุกคนฮันถึงบอกว่าคลิปนี้เราต้องแบบดูรวมกันนะใครจะมาสมุทรปราการนอกเหนือจากนึกถึงเมืองโบราณแล้วเนี่ยไปพระสมุทรเจดีย์อย่าลืมนะย้ำอีกทีนึงนอกเหนือจากงานโยนบัวรับบัวของเขาที่ยิ่งใหญ่อลังการที่แห่งมีแห่งเดียวในโลกนะเราต้องภูมิใจนะจังหวัดสมุทรปราการน่าภูมิใจมากเพราะเขามีเมืองโบราณเข้าไปที่ยังกับเทพสวรรค์นางฟ้าเดินกันวันหนึ่งไม่พอค่ะทุกคนทุกคนต้องวางแผนมานอนที่ Warila ไปกินเนี่ยค่ะกุยช่ายไปกิน เต่าเจียจุ้ยนะฮะเต่าเจียจุ้ยว่าน้ำเต้าหู้ใช่ไหมเป็นภาษาแต้จิ๋วนะฮะเราแอบถามพี่ปุ๊นะฮะพี่ที่เขาแบบเนี่ยค่ะ อยู่ที่ร้านเราก็ต้องแบบ friendly เป็นมิตรมากทุกคนก็ต้องทักทายนิดนึงก็เลยได้ความรู้ว่าเต่าเจียจุ้ยแปลว่าน้ำเต้าหู้เดี๋ยวกินก่อนนะมัวแต่คุยทุกคน ขออนุญาตกินง่ายๆนะฮะฟอสฟอรัสสูงนะฮะ เนี่ยฮะ ผักกุยช่ายเนี่ยค่ะทุกคน เลิศมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยนะไปผัดตับหมูผัดนู่นนี่นั่นนะฮะในผัดหมี่ซั่วผัดไทยก็ใส่ทุกคนนะกุยช่ายเดี๋ยวขอกินก่อนบำรุงไตฮะ สรรพคุณของกุยช่ายบำรุงไตบำรุงกำหนัดเขาใช้คำว่าบำรุงกำหนัดก็คือเขาเรียกบำรุงเซ็กนั่นเองจะแบบมีความต้องการสูงนะกินกุยช่ายเยอะนี่ดีนะฮะเสริมพลังบำรุงกระดูกฮะ นะนี่ฮะกินน้ำจิ้มเราเทอย่างนี้เลยอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะทุกคนนะเพราะว่ามือนึง <coughs> มือนึงถ่ายไปมือนึงก็พูดไปนะฮะ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก 2 in 1 อยู่ร้านติดกันเลยทุกคน ใครมาโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะ แวะมา Warila Hotel เดินข้ามไปนิดเดียว ก็มากินกุยช่ายอร่อยกับเต่าเจียจุ้ย ติดกันเลยนะฮะ ติดกันเลยคุ้มมาก 2 in 1 เลยทุกคนจ๋า เนี่ยไส้หน่อมงหน่อไม้ก็มีนะฮะโหกินนี่เห็ดหอมคุณภาพมาก คุณภาพมากนอกจากสรรพคุณทางสมุนไพรวัตถุดิบอร่อยมากของจริงทุกคนอร่อยจริงน้ำเต้าหู้เต้าหวยก็อร่อยนะฮะเจอนี่เข้าไปอีกน้ำจิ้มก็อร่อยทุกคน ป้องกันหวัดด้วยนะมีวิตามินซีสูงนะฮะกุยช่ายเนี่ยทุกคนหน่อมงหน่อไม้ก็มีประโยชน์ค่ะทุกคนนี่ฮะอร่อยมากเจ๊จุยฮะเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ยนะฮะชื่อคล้ายๆกันเนาะเต่าเจียจุ้ยกับเจ๊จุ้ยกุยช่ายนะอยู่ติดกันเลยนะฮะมาถามหาเจ๊จุ้ยได้ถามหาพี่ปุ๊พี่ชมพูได้เลยทุกคนไปไหนเราก็ต้องรู้จักกับแม่ค้าดีๆคุณภาพต้องบอกต่อฮะทุกคนอ่ะป้อนใครมาสมุทรปราการนะฮะเมืองนายกอบจอดีตนางเอกหนังไทยร้องเพลงเพราะนางธิดาแก้วบัวสายนายกอบจคนเมืองนี้น่าอยู่ฮะเป็นจังหวัดที่น่าสนใจมาก มีหัวคงหอคอยชอบตลาดปากน้ำนะ ออกไปอีกนิดนึงประมาณนั่งรถสองแถวไปก็จะถึงบางปู แต่เราไม่ไปบางปูนะ เราจะแบบอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่นี่หาของกินเบาๆ แล้วก็โพสต์นู่นโพสต์นี่ ไม่มีโอกาสเนาะเวลาจำกัดทุกคนอร่อยมาก ดูสิมีความสุขขนาดไหน ดูสิทุกคนรสมาก นี่ค่ะทุกคน มันเป็นบ้านของตัวเองนะฮะเป็นโรงแรมที่เลิศหรูมาก แต่มีความเป็นส่วนตัวเหมือนบ้าน อร่อยมากทุกคนลูกเคี้ยวไปโดนอะไรยิ่งอร่อยเข้าไปอีก เสียงเป็ดทุกคน เป็ดน่ารักมากค่ะ เป็ดน่ารักที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่แหละนะฮะทุกคนถ้ามาเห็นจะต้องหลงรักมันนะที่ Warila Hotel อ่ะโพสต์แล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวไปทุกคนอร่อยมาก